ทำคะแนนปราสาทขุมนรก 700,000 บวก ด้วยทีมปาสคาลกด skill ยังไง ใช้ของอะไร สวัสดีครับ ผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ บอสกิลด์ คริสปราสาทขุมนรกจะเป็นบอสวันอาทิตย์ คิดเขาจะมี death เราต้องใส่ตัวละครกันสถานะอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือ Rio Rio เขาจะเป็นสิงโต passive เขาจะมีคุ้มกัน death ต่อเนื่อง ถ้าใครมีงบหน่อยก็อัปเกรดเลเวล skill ให้เต็มทุก skill ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ skill passive ได้ใช้แน่นอนเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดต่อเนื่องได้เผื่อใครอยากจะทำ damage ให้มากขึ้นมากกว่าล้านหรือ 2 ล้าน แต่ช่วงแรกถ้าเรายังไม่มีของเยอะมากมาย เราก็ใส่อุปกรณ์เป็นเซตบล็อกไปก่อน ใส่ไปได้เลยนะครับบล็อก 4 ชิ้น ออฟเราก็หาเป็นอัตรา critical เพราะตัวละครของเขามีตุยเกิดอยู่แล้ว ในส่วนของเสื้อจะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครถัดมานั่นก็คือบิสกิสตัวนี้จะเอาไว้มาเป็นตัวละครเปิด buff เพิ่มอัตราจุดอ่อน และเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างแก่บอสเพิ่มขึ้น การเพิ่มอัตราจุดอ่อน ถือว่าเป็นส่วนสำคัญแบบมากๆเลย ไม่งั้นเราก็จะ mark เป้าบอสไม่โดน จะไปโดนตัวข้างๆ และยังมีผลลดเกราะป้องกันอีกต่างหาก ตัวนี้เราสามารถใช้ออฟของอุปกรณ์นะครับเป็นอัตราจุดอ่อนได้ ที่เหลือก็ไปใส่บล็อกให้เยอะๆเข้าไว้นะครับเพื่อให้ตัวละครยืนได้นานมากยิ่งขึ้น ส่วนในกรณีที่เราไม่มีบิสกิสเราก็สามารถไปเลือกใช้เป็นอาซูราแทนได้นะครับ เพราะตัวเนี้ยเขาจะมี debuff มุ่งมั่นโจมตีทำให้ mark เป้าบอสเพื่อสร้างความเสียหายได้ง่ายขึ้น ถ้าเราจะเน้นแค่ตัวกลางนะ ถ้าไม่มีบิสกิสก็ใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับอาซูราจะเป็นประมาณนี้ แต่ผมมีผมก็ไม่ได้ใช้เนาะตัวถัดมานะครับใครมีมิโฮะให้ใช้มิโฮะเพราะข้อดีของมิโฮะจะได้ผลดูดเลือด และยังเพิ่มปริมาณความเสียหายจากการโจมตีจุดอ่อนเพิ่มขึ้นได้ด้วย มี skill พวกโดนเวทแรงขึ้น อันนี้ก็ช่วย boost ความแรงได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อยากจะเชียร์ให้ทุกๆคนเนี่ยใช้มิโฮะนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไปใช้ลาเชลได้เหมือนกันนะครับ ลาเชลก็ใส่ไปได้เลย การทำค่าอัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ยก็จะไม่ได้ยากเกินไป ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวละครไหน มีมิโฮะก็ใช้มิโฮะมีลาเชลใช้ลาเชล ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่แนะนำก็จะเป็นดีน่า ตัวนี้แค่เอามายืนเฉยๆ เรายังได้ทั้งเพิ่มผลต้านทาน ส่วนถ้า C2 จะเพิ่มความเสียหาย critical และยังได้เปิด buff นะครับ เพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างลดเกราะป้องกันได้อีกด้วย จะใส่เป็นเซต SP ใส่เซตบล็อกหรือเซตอื่นๆ ตามของที่เรามีได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานั่นก็คือ damage หลักของเรา เราก็จะใช้เป็นปาสคาลออฟอุปกรณ์ที่ต้องเน้นเลยก็คือจะเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อน ขึ้นอยู่กับว่าเรามี buff ขนาดไหน ถ้าบิสกิตได้อัพเลเวล skill ไปเรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ 54% ใช่ไหมเราก็หาเพียงอัตราโจมตีจุดอ่อน 46% ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้อัปเกรด skill ก็อาจจะต้องหาอัตราโจมตีจุดอ่อน 56% แทนจาก 46% ก็เป็น 56% ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับใส่อุปกรณ์เป็นเซตผู้ล้างแค้นได้เพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็จะแรงแบบมากๆแต่ออฟอุปกรณ์ของผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนก็จะใช้เป็นเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ2ชิ้นเป็นแบบนี้ใส่ไปได้เลยนะแต่ตัวละครเนี่ยทำคีแค่ 50% ก็พอนะครับเพราะว่าในส่วนของ skill ของเขาจะมีอัตรา critical พื้นฐานให้ 50% อยู่แล้วฉะนั้นต่อให้เราทำเกินมากกว่านี้ก็ไม่มีผลนอกจากเราจะทำตัวละครถึง C6 อัตรา critical เนี่ยจะเป็น 100% อันนั้นเราไม่ต้องทำคีเลยเราไปลงค่าอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับส่วนการ set skill เนี่ยเราต้องรีบเคลียร์ลูกน้องให้ไวที่สุดถ้ามีโฮอัปเกรดเลเวลของ skill หรือมีของดีๆหน่อยก็จะจบได้ไวมากขึ้นก็ใช้ skill ล่างก่อนแล้วไปใช้งาน skill ด้านบนหรือในกรณีที่รีโอมี damage ที่สูงมากพอนะครับก็ไปใช้ skill ในการเคลียร์ลูกน้องได้เหมือนกันพอไปถึง wave บอสเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้เปิด buff อัปเกรดอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไปเปิด buff ของรีน่าจากนั้นก็ไปใช้ skill ของปาสคาลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะจัดไปครับเคลียร์ลูกน้องให้ไว ถ้าเคลียร์ไม่ไหวก็อาจจะต้องหยุด skill ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ damage ไม่พอนะไม่ติดคีย์ด้วยมั้ง มันจะเสีย turn จากตรงนี้นะครับ เราต้องรีบประหยัด turn ให้ได้เยอะอันนี้ไม่คีย์เลยนะครับ ไม่คีย์เดี๋ยวเราใช้ skill อื่น เสริมๆไปก่อนนะ เคลียร์ลูกน้อง แล้วก็ตีครับ โอเค ใช้ skill อัปเกรดอุปกรณ์ของบิสกิสนะครับ จากนั้นก็รีน่าเปิด buff แล้วก็ไปใช้งาน skill ของ ปาสคาลนะครับ แล้วก็รี skill แล้วก็ยิงอีกทีหนึ่ง จะเป็นประมาณนี้จะมีรถเกาะ เพิ่มปริมาณความเสียหายนะครับแล้วก็ฉีด จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปแปะ โดนความเสียหายเวทแรงขึ้นหรือจะไปฮิวก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ชึบ ฉีดอีกทีไปได้เลยนะครับแล้วก็ฮิวเติม เพื่อกลัวตัวละครตุยนะครับ อันนี้เขายังมีรถเกาะอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ไปใช้งาน skill นี้ เดี๋ยวผมจะฮิวเสริมไปนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็ ตีไปครับ ต้องดูก่อนว่า cooldown ทันหรือเปล่า ผมกลัวจะไม่ทัน ใช้ skill ดักไปก่อนนิดนึงนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ จากนั้นเราจะ re skill แล้วก็ไปใช้งาน skill เปิด buff อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ ใช้งานเรียงกันไป ถ้าตัวละครไม่ตุยไปซะก่อนนะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ทะลุไปซะ ตีต่อ ตีแล้วตีอีก แล้วก็ฉีด ตึม แล้วก็ใช้งานรี skill นะครับ แล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่ง โดยรวมแล้วเราน่าจะได้ฉีดประมาณ 4 ทีด้วยกันนะครับ turn ก็จะหมด ก็จะอยู่ประมาณ 700,000 บวกประมาณนี้ ส่วนที่เหลือ แล้วแต่ ว่าเราจะ damage มากขนาดไหนหรือออฟอุปกรณ์ดีขนาดไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับตรงนั้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าตัวละครไม่ตุยไปก่อนเขาก็จะช่วย แปะดีบง debuff แต่ถ้ามีเอสปาดาก็ใช้เอสปาดาได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีมแบบนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 700,000 บวกอย่างที่เห็นนะครับ เป็นทีมง่ายๆ ที่ใช้ตัวละครไม่ได้เยอะ สามารถปรับเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาแทนที่ได้ ไม่มี damage เดียวก็ไปใช้พวกเซอินก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง เห็นยังมีช่วง gap ที่เราสามารถใช้งาน skill ได้นะครับ อยู่ อันนี้ดูดีกว่าเดิมนะ ขี่ด้วยนะครับ ตีเข้าไป กด skill ไว้ก่อน เผื่อตีปิดไม่ทัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ เปิด buff แล้วก็ฉีด ฉีดรอบหนึ่ง
แข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
reset skill แล้วก็เดี๋ยวมา แปะโดนเวทแรงขึ้น น่าจะแรงมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แล้วค่อยฉีด อย่าตีมิโฮเยอะ โอเค140,000 damage ค่อนข้างแกว่งนิดนึงนะครับมันไม่แน่นอน สักเท่าไหร่นะครับ reset ไปก่อน แล้วก็แปะแล้วก็ค่อยมา heal จะเป็นประมาณนี้ แล้วค่อยไปเปิด buff
เจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
อยู่โอเค ได้อยู่ เนี่ยจะแรงดอกที่2นะครับ 170,000คราวนี้ heal นะครับ heal เติม แล้วก็ reset cooldown ของ skill จากนั้นไปอัปเกรดอุปกรณ์ อุ้ย ไม่เป็นไร สามารถใช้ได้อีก skill หนึ่งนะตะกี้นี้นะครับเพราะว่า cooldown มันไม่ทัน cooldown ไม่ทันไม่เป็นไรครับ เราจะวนเหมือนเดิมเลย แปะ debuff ลดเกาะ ฉีดรอบหนึ่ง แต่มิโฮน่าจะปิวก่อนที่เราจะแปะ debuff เวทได้อีกทีหนึ่งนะครับไม่งั้นก็ได้จะได้ประมาณสัก800,000อยู่นะ อยู่ นี่ไงไปซะละมิโฮ cooldown ไม่ทันด้วย แล้วก็จะฉีดอีกรอบหนึ่ง พลาดไป2จังหวะนะครับไม่งั้นได้อีก2ที2 skill 2 skill อาจจะมากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับมันก็ถือว่าได้อยู่มั้ง คอไป หมดละ cooldown ไม่ทันนิดนึงนะครับพลาดไป2 skill นี่ก็มาแนะนำทีมตีบอสวันอาทิตย์บอสคิสในสงครามชิงปราสาทหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับของดีทีมง่ายๆ